Sa Pea Sa Pa Channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เดียมาถึง ด้านในของ มรดกโลกแล้วนะคะ ตรงนี้ประตูทางเข้าเสียค่าเข้าชม 10 บาทใช่ไหมคะ
คน ต่างชาติ50
ต่างชาติ 50 นะ คนไทย 10 บาท ตอนนี้เดียอยู่ตรงประตูพอดีนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านใน แล้วก็ จะถ่ายภาพแบบ ทุกจุดทุกมุมสวยๆให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ นี่คือมรดกโลก ไม่มีที่ไหนที่จะยิ่งใหญ่เท่าที่นี่ ของเอเชียนะคะ ของเอเชียเราที่นี่คือที่สุดของมรดกโลกค่ะ ติดตามชมนะคะท่านผู้ชม